สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ เข้ามาเป็นสมาชิกของช่องนะคะ แล้วก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหงนะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนจากใจจริงนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกันนะ แค่เข้ามาดูคลิปของหงก็ได้ร่วมปล่อยปลาหน้าเขียงกันนะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้จะมาเล่น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่านะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือคนรักของคุณเนี่ย เขาประทับใจเสน่ห์ตรงไหนในตัวคุณนะคะ เขาชอบคุณเพราะอะไร เสน่ห์ตรงไหนที่เขาชอบคุณมากนะคะ เราก็จะไปดูกันนะ มีให้เลือกสามกองเหมือนเดิมนะคะ กองแรกจะเป็นหลังไพ่อันนี้ กองที่สองจะออกซีดๆหน่อยนะคะ อ่า เป็นเวอร์ชั่นแบบรุ่นเก่าหน่อยนะคะ กองที่สามจะเป็นอันละรูปดอกไม้สีทองนี้ นะคะ ให้เวลาสามวินาทีเหมือนเดิม ใครไม่พอก็ กด pause ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาชอบคุณที่ตรงไหน เสน่ห์ของคุณที่ประทับใจเขามากๆคืออะไรนะคะ โอเคนะคะ ผมขอเริ่มที่กองแรกเลยนะคะ ไปดูกันซิว่าเขาชอบคุณ ที่ตรงไหนนะคะ ไปดูกันก่อนเลยนะคะ อ่า เขาชอบคุณเพราะว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ เขาชอบคุณ ทำไมเขาถึงชอบคุณนะคะ อ่า ไปดูกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ที่เขาประทับใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูที่ว่าเขาชอบทำไมเขาถึงชอบคุณนะคะ อ่า คุณเป็นคนยังไงนะคะ อ่า เขาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนยังไง ไปดูกันนะคะสำหรับคนกองนี้ อ่า ใบแรกจะเป็นไพ่ Temperance นะคะ เป็น Queen of Cups เป็นสองถ้วย เป็นหนึ่งเหรียญ เป็นไพ่พระนะคะ อ่า ในเรื่องของ personality นะคะ หรือว่า บุคลิกภาพ หรือว่านิสัยใจคอนะคะ คนคนนี้ เขาชอบคุณ เขาถูกสเปคคุณนะคะ เพราะคุณเป็นสเปคของเขานะ เป็นคนที่เขาเนี่ยมองหามานานแล้วนะคะ อ่า เป็นไทป์ที่เขาชอบ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันดับแรกเลยนะ เขาถูกใจรูปร่างหน้าตา หรือว่าด้วยความที่เป็นคุณ เป็นสเปคของเขานะคะ นอกจากนั้นเนี่ย คุณยังเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่อยู่นิ่งนะคะ เป็นแม่บ้านแม่เรือน หรือว่ามีความ อ่า มีความอบอุ่นนะคะ สามารถทำอาหารได้นะ รักความสะอาดนะ เป็นผู้หญิงที่ ไม่ใช่แค่สวยแค่หน้าตานะคะ แต่นิสัยใจคอยังเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะคะ เห็นอะไรก็ต้องเก็บกวาด เห็นอะไรก็ต้องทำนะ ดูแล take care เขาเป็นอย่างดี แถมยังเป็นคนใจบุญนะคะ ชอบไปทำบุญนะ ชอบเข้าวัดเข้าวา หรือว่าชอบฟังธรรมะนะ เป็น type เดียวกับเขานะคะ คน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยนะคะ ไพ่พระกับไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย เป็นคนชอบทำบุญนะคะ ชอบธรรมะธรรมโม หรือว่า เป็นคนที่มีจิตใจดีนะ นอกจากดีแล้วก็ยังเป็นแม่ศรีบ้านแม่ศรีเรือน ไม่นั่งนิ่งอยู่เฉยๆนะคะ คิดแต่จะหาเรื่องอะไรที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ เรื่องอะไรที่ทำแล้วดีพัฒนาตัวเองนะคะ ดูแล take care เขา ตลอดนะคะ เป็นแบบเป็นคนที่คนที่แบบเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบอะนะคะ อ่า ในความคิดของเขาอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างสปอร์ต นะ เป็นคนที่ ไม่ใช่ว่าให้แต่เขาเนี่ยเป็นคนฝ่ายออก เอ้ย เป็นคนออกเงินอย่างเดียวนะคะ มีการแชร์กันหรือบางครั้งคุณก็ให้เขาแบบเหมือนกับว่าในในโอกาสที่เขาเรียกว่า ในโอกาสพิเศษต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งรออย่างเดียวหรือว่าให้เขาเป็นฝ่ายออกอย่างเดียว คือมันมีความ balance นะคะ มันมีความ balance ในความสัมพันธ์ มีการให้มีการรับนะคะ เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบในความสัมพันธ์น่ะนะเขาชอบคุณตรงนั้นมากๆเลยนะ แต่หนึ่งก็คืออันดับแรกต้องเป็นคนที่ถูกสเปคเขาก่อนนะคะ คุณสมบัติต่างๆเนี่ย ถึงจะตามมานะ คุณเป็นผู้หญิงที่ perfect มากๆเลยในสายตาเขานะคะ แล้วเขาก็ชอบคุณมาก แล้วก็คิดที่จะจริงจังด้วยในอนาคตนะคะ ไพ่พระขึ้นนะคะ ก็คือต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ ทีนี้ในแง่ของเสน่ห์นะคะ ในแง่ของเสน่ห์หรือว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอ่ะเขาชอบคุณตรงไหนนะคะหงจะใช้ไพ่ แมนดาร่านะคะอ่าเป็น exotic นะคะ erotic erotic oracle นะคะ นิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะคะ มาดูซิว่าเขาชอบคุณที่ตรงไหนนะคะ เสน่ห์ในเรื่องของ intimacy หรือว่าความลึกซึ้งหรือความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะอ่าขอดูหน่อยนะคะ มีไพ่ confidence in the power of healing นะคะ ไพ่อ่า the lure of the earth, uh, easiest way แล้วก็นะคะไพ่ for better and for worse นะคะ แล้วก็ไพ่ the freedom to be yourself ขออีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไพ่ Sweet Sobriety in Feelings นะคะ โอ้ นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าเขาชอบอะไรนะคะ ที่เป็นเสน่ห์ลึกซึ้งในตัวคุณนะคะ ก็คือ หนึ่ง Confident in the power of healing ก็คือเขารู้สึกว่า คุณนะคะ สามารถที่จะทำให้เขาพึงพอใจได้ มันเหมือนกับว่าสมมติว่าถ้าคนคนนี้เคยผ่านเรื่องราวอันเจ็บปวดนะคะ หรือเคยเลิก หรือว่าเคยมีแผลในใจมาก่อนกับคนรักเก่านะ มันเหมือนกับคุณเนี่ยเข้ามาเติมเต็มในใจเขา ทำให้เขาลืมคนเก่าได้ หรือว่า ทำให้เขาเป็นคนใหม่อะค่ะนะคะ เหมือนความรักที่คุณมีให้เขา หรือความอบอุ่นที่คุณมีให้เขาเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขนะคะ สามารถที่จะลืมหรือว่าแผลในใจอะไรต่างๆ ความเจ็บปวดในต่างๆได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณเป็นคนที่ตามใจเขานะคะ หมายถึงว่าไม่ว่าเขาเนี่ย คืออยากที่อยู่อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณเมื่อไหร่ หรือต้องการทำอะไรเนี่ย คุณก็ตามใจเขานะคะ เออ นะคะ คือเหมือนกับว่า for better or worse ไม่ว่าจะอยู่ใน คือไม่ว่าจะยากดีมีจน จะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตามเนี่ยนะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเมื่อเขาต้องการคุณเมื่อไหร่เนี่ย เขาก็มีความสุข หรือว่าคุณก็จะไม่เคยปฏิเสธเขานะคะ แล้วคุณก็เป็นตัวของตัวเองนะ คือไม่ได้เสแสร้งนะคะ คุณรู้สึกคุณคิด หรือว่า รู้สึกมีความสุข หรือไม่มีความสุขคุณก็แสดงออกมาแบบนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย Sweet Sobriety in Feelings นะคะ ก็คือมีความกุ๊กกิ๊ก มีความน่ารัก มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่เสแสร้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วสามารถที่จะ flirt อ่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการความสุข หรือว่าต้องการใกล้ชิดกับคุณนะคะ คุณก็ไม่เคยปฏิเสธเขานะ นี่คือเสน่ห์นะคะ ที่เขาเนี่ยชอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ทีนี้ไปดูซิว่า คนที่คุณนะคะมีความสัมพันธ์นะคะ เขามีลักษณะของราศีอะไรบ้างนะ มีราศีตุลนะคะ ราศี กุมนะคะ เห็นไหมคุณเป็นดาวในดวงใจของเขานะ เนี่ยเขายอมแพ้ให้คุณราบคาบเลย แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ มีสิงห์ มีกุม แล้วก็มีตุลนะคะ ที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนกองแรกนะคะ ทีนี้ไปดูกองต่อไปนะคะ ไปดูซิว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณแล้วเสน่ห์ตรงไหนที่เขาชอบคุณมากที่สุดนะคะอ่าเราจะไปดูกันต่อนะ สำหรับกองที่สองนะคะ กองนี้นะ อ่าไพ่คะช่วยบอกหน่อยนะว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะเขาชอบ ลักษณะหรือคุณสมบัติอะไรในตัวของคุณนะคนรักของคุณที่เขาชอบคุณเนี่ยนะคะเขาชอบอะไรในตัวคุณนะ ไพ่หนึ่งคทานะคะ หนึ่งคทานะคะ ไพ่ โอ้ The Empress นะคะ ไพ่แปดดาบ ไปไหนไม่ได้เลยนะคนคนนี้นะคะไพ่ Emperor นะคะ ไพ่ หกดาบนะคะ อ่าสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ นะคะก็คือ ความที่คุณเป็นคนที่สมบูรณ์และ perfect ที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความเก่งความฉลาดนะคะหรือความเป็นเขาเรียกว่ารสนิยมที่ดีนะเขามองว่าเขาชอบ อ่ารสนิยมของคุณนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคนนี้เป็นคนที่ชอบคนเก่งเป็นคนที่ชอบคนที่อ่าชอบสิ่งใหม่ๆอ่ะนะคะคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ชอบนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆตัวของคุณเนี่ย นะคะจะไม่มีอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบโอ้โหใช้แล้วใช้เป็นสิบปีก็ไม่ทิ้งไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะกระเป๋ารองเท้านะคะมือถงมือถือนะแกดเจิตอะไรต่างๆเนี่ยนะไม่มีที่เกินห้าปีขึ้นไปนะคะตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีใหม่ๆนะมือถือก็ต้องเป็นรุ่นใหม่นะคะรองเท้าก็ต้องเป็นแบรนด์ที่ดีนะคะเป็นรุ่นใหม่นะคะไม่ใช่ตกรุ่นแล้วไปซื้อเซลล์อันนี้ไม่ใช่นะคะเขาชอบคุณเพราะว่าคุณเป็นอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้นะไม่ว่าอะไร เทรนด์ใหม่ๆอะไรเข้ามาคุณจะต้องรู้คุณจะต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาชอบที่คุณเป็นคนแบบนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่ perfect เป็นผู้หญิงที่งามสง่านะคะสวยงามใส่น้ำหอมนะคะแต่งตัวแต่งหน้ารสนิยมดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณมีความเป็นผู้นำในตัวนะเขาชอบที่คุณเป็นผู้นำในตัวนะคะลักษณะสง่างามแล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวความลำบากนะถึงแม้คุณจะหน้าตาดีหรือว่าแต่งตัวดีก็ตามแต่เวลาที่คุณไปกับเขาไปในที่ที่ลำบากนะคะหรือว่าต้องไปขึ้นรถลงเรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณไม่เคยย่อท้อเลยนะคะจะลำบากยังไงคุณก็อยู่เคียงข้างเขาไม่ใช่คนที่รักสบายตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะไปไหน ได้นะคะไม่สามารถที่จะมองคนอื่นได้ไม่สามารถที่จะ ไปอยู่ไกลไหนไปจากคุณได้นะเหมือนเหมือนเขาติดแงกอยู่กับคุณนะคะเออนะไม่อยากที่จะไปไหนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ที่เขาชอบมากก็คือไม่ว่าคุณจะทะเลาะอะไรกันก็ตามหรือมีปัญหาอะไรกันก็ตามเนี่ยนะคะ คุณจะ ไม่เอามาใส่ใจอ่ะคือเหมือนกับว่า มีปัญหาก็สามารถเคลียร์กันได้นะคะจะไม่ปล่อยปัญหาเอาไว้ทิ้งให้คาราคาซังนะเหมือนกับว่าคุณจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วนะคะมีปัญหาก็เคลียร์กันนะไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาหรือว่าทิ้งเอาไว้จนใหญ่โตแล้วก็แบบงอนกันหรือว่าไม่คุยกันต้องรอให้เขาง้อคุณตลอดเวลานะคะคุณจะไม่ใช่คนลักษณะแบบนั้นอันเนี้ยคือเป็นบุคลิกลักษณะที่เขาเนี่ยชอบคุณมากๆเลยนะคะทีนี้ไปดูซิว่าแล้วในเรื่องของ อ่าอารมณ์พิศวาสหรือว่าเสน่ห์นะคะความลึกซึ้งนะคะอ่าในแง่ของความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะอีก step หนึ่งเนี่ยนอกจากบุคลิกของคุณแล้วในแง่ของ intimacy หรือว่าความสัมพันธ์ทางกายหรือความสัมพันธ์ในด้านความรู้สึกเนี่ย เขาชอบ อะไรในตัวคุณนะคะอ่า ผมจะใช้เป็น Erotic Oracle นะคะเพื่อค้นหาความรู้สึกลึกๆนะคะที่เขามีกับคุณนะ ใบแรกจะเป็น the lower and the high self นะคะ and the higher self ใบที่สองจะเป็น the lightness of being ใบที่สามนะคะจะเป็น protecting your feelings ใบที่สี่นะคะจะเป็น the fire of desire แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น the pain hidden by luxury นะคะก็ดูได้ว่านะคะคนคนนี้เนี่ย เขาจะสัมพันธ์กับบุคลิกของคุณเลยเขาชอบที่ว่า ไม่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ จะไปในทิศทางไหนด้วยกันนะคะ คุณก็โอเคหมายถึงว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่า เอ่อเขาชอบคุณที่คุณเป็นคนที่ธรรมชาติอ่ะนะคะเป็นคุณเป็นธรรมชาติแล้วก็เขาเรียกว่าคุณชอบอะไรคุณก็จะบอกเขานะคะคุณจะไม่แบบ ไม่นิ่งเงียบอ่ะนะคะ protecting yourself ก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณชอบอันไหนชอบทำอะไรที่มีความสุขคุณก็จะบอกเขาในในแบบในลักษณะที่คุณต้องการนะคะ the fire of uh, the fire of desire and the protecting protecting your feelings เนี่ยก็คือ ชอบอะไรก็จะบอกนะคะเขาเขาจะคือคุณจะไม่แบบไม่เหมือนลักษณะภายนอกเห็นไหมคะคือไพ่มันสำคัญกันเขาจะบอกว่า the pain hidden by luxury ไม่ใช่ว่าคุณแบบแต่งตัวดีแล้วก็เหมือนกับว่า ทุกอย่าง luxury นะคะแล้ว พอถึงเวลาที่ความมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งคุณจะต้องเหมือนกับว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แบบว่ามีพิธีรีตองอะนะคะคือยากแต่ว่าคุณจะเป็นธรรมชาติคุณคุณจะเป็นตัวของตัวคุณเองนะจะเป็นตัวของคือเหมือนความความรู้สึกภายในใจสิ่งที่คุณอยากแสดงออกนะคะถึงแม้ว่ามันบางครั้งเนี่ย คือจะเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็น the lower and the higher self ก็คือ สามารถที่จะ บอกคนรักของคุณได้ไม่ว่าลักษณะของความต้องการของคุณนั่นน่ะมันจะเป็นลักษณะที่แบบ มองมองจากภายนอกแล้วไม่น่าเป็นไปได้นะคะหรือจะเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ในความสัมพันธ์หรือในความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบนี้นะคะเขาชอบเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันตื่นเต้นนะคะอ่าเพราะว่า ไม่ใช่ว่ามองจากภายนอกแล้วคน luxury หรือว่าไม่มีความเร่าร้อนนะคะจะต้องเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ชายที่ ทำอะไรที่ตาม step ทำอะไรที่ต้อง อ่าสะอาดนะต้องเขาเรียกว่ามีข้อแม้เยอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะอย่างนั้นก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะอันนี้อาจจะอธิบายยากนิดหนึ่งนะคะหงอาจจะไม่เก่งในเรื่องของบรรยายความรู้สึก ความลึกซึ้งที่มันค่อนข้างที่จะ ออกจะอีโรติกนะคะแต่ว่าเข้าใจว่าบางคนเนี่ยข้างนอกดู luxury แถมเวลาที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็ยังมีข้อแม้เยอะแยะแต่คุณจะไม่ใช่นะคะคุณจะแสดงความรู้สึกออกมาในลักษณะที่เป็นธรรมชาติแล้วก็มีวิธีที่จะบอกเขาในสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำในลักษณะที่ค่อนข้าง แยบยลน่ะนะคะเออแล้วก็ดูไม่น่าเกลียดนะต้องบอกแบบนั้นน่ะคุณจะมีท่าหรือคุณจะมีวิธีที่บอกให้เขาทำที่คุณในอย่างที่คุณต้องการได้แบบ เขาเรียกว่าละเมียดละไมละกันนะคะไม่ว่ามันจะขัดต่อ luxurious ในสิ่งที่เขาคาดหวังนะก็ได้นะคะคือบางคนเนี่ยมองในแง่แบบคืออาจจะ ต่างจากสิ่งที่เห็นน่ะนะคะอ่านะคะภายนอกภายในต่างจากสิ่งที่เห็นแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถ ปรับแล้วก็แสดงออกมาในลักษณะที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ดูไม่น่าเกลียดนะคะแล้วก็ไม่ได้มีข้อแม้อะไรเยอะแยะเหมือนอย่างที่เขามองคุณจากภายนอกนะคะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็คนที่อาจจะเข้ามามีความสัมพันธ์นะคะกับคุณคนนี้นะเออนะคะ ลักษณะที่คุณอาจจะสัมพันธ์นะคะอาจจะมีลัคนาราศี ไพ่พระนะคะอ่าราศีพฤษภนะคะ แล้วก็กรกฎนะคะ บางอ่าบางครั้งก็อาจจะดูเห็นไหมคะเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ไปไหนจากคุณเหมือนกันนะสำหรับคนกองนี้นะคะไพ่ราศีสิงห์ไพ่ราศีกรกฎนะคะแล้วก็ไพ่พระนะคะราศีพฤษภกรกฎแล้วก็สิงห์นะคะที่อาจจะมีความสัมพันธ์นะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเสน่ห์นะคะที่เขาเนี่ยชอบในตัวคุณนะต้องบอกก่อนว่านะคะอ่าองค์อาจจะบรรยายในรูปแบบของอีโรติกเนี่ยไม่เก่งนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะทีนี้ไปดูคนนะคะเอ่อกองที่สามกองสุดท้ายกันนะคะว่า อ่า บุคลิกลักษณะที่เขาชอบคุณเนี่ยนะคะ อะไรที่เขาชอบในตัวคุณนะเออบุคลิกแบบไหนหรือว่าอะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาประทับใจนะคะอ่าในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะนิสัยใจคอนะคะ เขาชอบอะไรคะเขาชอบอะไรในตัวคุณนะ ใบแรกจะเป็นแฮงแมนนะคะ เป็นคนอ่าราชินีถือคทานะคะ ไพ่สามถ้วยนะคะ ไพ่สามเหรียญ ไพ่ Knight of Swords นะคะอ่า บุคลิกของคุณหรือลักษณะนะคะนิสัยใจคอที่เขาชอบนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ นะคะก็ต้องบอกว่าความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะรักแล้วรักจริงทำแล้วทำจริงนะคะไม่ปล่อยนะคะกัดแล้วไม่ปล่อยก็คือชอบแล้วก็คือ อ่าเขาต้องทำให้สำเร็จหรือว่าคิดจะทำอะไรก็ต้องไปให้ถึงที่สุด นะคะต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะคะไพ่แฮงแมนราชาอ่าราชินีถือคทาแล้วก็ไพ่สามถ้วยนะคะคือพูดง่ายๆก็คือกัดไม่ปล่อยอะอะไรก็ตามที่มันคาราคาซังหรือว่าอะไรก็ตามที่มันมาอ่าเขาเรียกว่าคิดจะทำแล้วนะคะก็จะไม่ ลามือง่ายๆหรือไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดที่คุณคิดจะทำแล้วคุณคุณไม่ปล่อยเนี่ยมันคือบุคลิกที่คนคนนี้ชอบอย่างเช่นว่า คุณคิดว่ามีแผนอ่ะนะคะจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโควิดนะคะยังไงก็ตามนะสถานการณ์มันยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องหาวิธีไปจนได้นะคะเออเธอหรือเขาคนนี้น่ะจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคนะ คือยังไงก็ตามถ้าคุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามหามาให้ได้นะคะต้องทำให้สำเร็จนะสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้หรือคุณอยากให้เธอช่วยหรือเขาช่วยเหลือเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตามถ้าได้เอ่ยปากแล้วแล้วก็ ทำแบบถวายหัวเลยทีเดียวนะคะอยากได้อะไรอยากกินอะไรเธอก็จะเขาหรือเธอก็จะไปสรรหามาให้ต้องเอามาให้ได้นะคะอยากให้คนรักมีความสุขนะคะคนที่เลือกกองนี้เนี่ยสิ่งที่เขาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนแบบนี้นะไม่ว่าเธอหรือเขาเนี่ยต้องการอะไรอยากให้ช่วยเหลืออะไรเนี่ยคุณก็สามารถที่จะตอบสนองให้แบบ ต้องเอาให้มีความสุขให้ได้ฉันต้องทำให้เธอมีความสุขให้ได้หรือว่าสิ่งที่เธอต้องการนะฉันจะต้องหามาให้ได้นะคะคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะเป็นคนที่สู้เป็นคนที่กัดไม่ปล่อยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องทำให้ประสบความสำเร็จ นะคะ ไม่งั้นก็ไม่ต้องมาคุยกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณคบกับคนแบบนี้ เวลาที่คุณจะเอ่ยอะไรออกไปเนี่ย คุณอาจจะต้องระมัดระวังคำพูดนะคะ เพราะว่าพูดอะไรเล่นๆไม่ได้นะ เธอเป็นจริงเป็นจังไปหมดนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณเนี่ยชอบนะ แต่คุณก็จะต้องนะคะ เพราะไม่งั้นเธอจะเหนื่อยมากนะคะ นะ คุณต้องเข้าใจต้องเห็นใจเธอบ้างนะคะ เพราะเธอแบบสู้มากเลยนะ ราชินี แล้วก็เห็นไหมคะ กัดไม่ปล่อยนะคะ แฮงแมน ราชินีถือคทาไพ่อัศวินถือดาบนะคะ เพราะฉะนั้นหึงแรงด้วยนะ คุณก็แอบชอบใจนิดๆนะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ขี้หึงด้วยนะคะ อ่า นะคะ หวงให้คุณค่ากับคุณน่ะนะคะ คือหมายถึงว่าให้ความพิเศษกับคุณ คุณรู้สึกดีมากๆเลยที่คนคนนี้เขาแบบ เทิดทูนน่ะนะคะ ไพ่เหมือนกับเทิดทูนคุณ แล้วก็ชอบคุณรักใครรักจริงนะ คุณชอบเขาเพราะเขาเป็นคนที่รักคุณจริง อ่า นะคะ นะ คือมองได้สองทางนะ ต้องบอกก่อนว่ามองได้สองทาง เพราะฉะนั้นอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ ก็คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณก็คือคุณเป็นคนที่กัดไม่ปล่อย คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง คุณเป็นคนที่อยากให้คนรักมีความสุข แล้วคุณเองก็เป็นคนที่ให้เกียรติคนรักหรือว่าให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนขี้หึงหน่อย แต่ก็คือรักเขาเทิดทูนเขา มันก็เลยอาจจะมีบ้างที่นะคะ หึงหวงเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ แล้วไปดูซิว่าในเรื่องอีโรติกล่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือที่ลึกซึ้งเนี่ย อ่า เขาเนี่ยชอบคุณเพราะว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ เออ นะคะ เขาชอบคุณเพราะว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ นอกจากเขาจะชอบคุณที่เป็นคุณเป็นคนเทิดทูนความรักกัดไม่ปล่อยนะคะ ทุ่มเทให้กับคนรักนะคะ ทำเต็มที่นะคะ หวงนะคะ แล้ว เขาชอบอะไรในตัวคุณอีกนะคะ ในเรื่องของ intimacy หรือว่าเรื่อง erotic นะ ไปดูกันนะคะ ไพ่ reaching outward นะคะ ไพ่ The Great Theater of Life ไพ่ The Temptation of Pleasure ไพ่ Dreams of Repressed Lust โอ้ เดี๋ยวก่อนนะคะ หงต้องรวบรวมคำพูดก่อนนะ เพราะว่ามันยากนิดนึงนะคะ เป็นคนไม่เก่งในเรื่องของ การบรรยายหรือว่าการเขียนนิยายอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะพูดออกไปทื่อๆสักหน่อยนะคะ Sharing Tale of Love and Romance นะคะโอเคนะคะ สิ่งที่เขาชอบในเรื่องของความสัมพันธ์ เวลาที่เขาอยู่กับคุณสองต่อสองนะคะ หรือว่าเวลาที่เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณเนี่ย เขาชอบที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ มีท่าที่เซ็กซี่นะคะ อ่า เป็นคนที่ จะเรียกว่าไม่จำเป็นต้องเยอะเหมือนกันนะคะ เหมือนบางครั้งเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนบางคนเวลาที่จะมีอะไรกันน่ะนะคะ เออ จะต้อง จะต้องที่นั้นที่นี่ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ต้องไปอาบน้ำก่อน ต้องอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าพร้อมทุกอย่างก็ได้นะ คือเหมือนกับว่าถ้าเรามีความรู้สึกรักกัน แล้วเรา เอ่อ มันอาจจะยังไม่ถึงที่เรียกว่า เออ มัน เขาเรียกว่ายังไม่ <laughs> อะไรดี อาจจะยากนิดนึงนะคะ คือเหมือนมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะ คุณก็สามารถที่จะมีความสุขกับเขาได้นะคะ คุณเป็นคนที่ตามใจคนรักอะนะ แล้วก็เป็นคนที่มีท่าทางหรือว่ารู้จักในการกระตุ้นนะคะ อารมณ์ของคนรักที่ดีมากเลยนะคะ เขามีความรู้สึกแบบนั้นนะ เขามีความรู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จะเรียกว่าอะไรดีอะ คือสามารถที่จะเหมือนกับว่าแสดงความออก แสดงความรู้สึกออกได้เต็มที่อะนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีความต้องการหรือว่าเขาอาจจะไปดูอะไรมาแล้วเขาบอกว่าเอออยากจะทำแบบนี้อยากจะลองแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะสนองความต้องการให้กับเขาได้ อ่า คือคุณอาจจะไม่บอกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่ได้หรอกนะ มันไอ้นี่ไปหรือเปล่า มันไม่ได้อย่างงู้นอย่างงี้นะคะ มันจะไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่คุณเนี่ยสามารถที่จะบอกเขาได้เลยว่าโอเคได้ ฉันทำได้ ฉันจะลองดูนะคะ มันจะออกลักษณะแบบนี้นะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามนะ คนรักของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะจัดให้ได้หมดนะ แล้วคุณก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเวลาที่อาจจะมีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าพรวดพลาดแบบโอ้ฉันกลับบ้านแล้ว หรือว่าโอ้พอแล้วเดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำนู่นนี่นั่นนะ คุณเป็นลักษณะที่เขาชอบที่คุณอาจจะนอนต่อกันนะคะ อาจจะคุยเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ ที่มันผ่านมาความรู้สึกของเขากับคุณที่เคยเจอที่ชอบกันครั้งแรกนะคะ หรือคุยกันว่าทำไมอ่าคุณถึงชอบฉัน ฉันถึงชอบคุณนะคะ คือมีการคุยกันปรับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ากุ๊กกิ๊กก็ได้เนาะนะคะ sharing tales of love and romance นะคะ คุยกันเรื่องของความรัก คุยกันเรื่องในแง่ของความพึงพอใจในกันและกันนะคะ ระหว่างที่อาจจะอยู่ด้วยกันนะคะ ในช่วงที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันก็มีการคุยกันเนี่ย เขาชอบที่คุณเป็นคนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาชอบคุณทั้งจากบุคลิกภายนอก ลักษณะนิสัย แล้วก็ความสัมพันธ์ ความลึกซึ้งที่เวลาที่คุณมีกับเขานะคะ คือเสน่ห์ที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละนะคะ ก็เออลืมดูนะคะว่าคนที่คุณเนี่ยมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะ คนเนี้ยเขามีลัคนาราศีอะไรนะคะ อ่า คนคนนี้อาจจะเป็นราศีธนูนะคะ ธนูแล้วก็สิงห์หรือไม่ก็มิถุนนะคะ ได้เช่นกัน นะ มิถุนนะคะ สิงห์แล้วก็ธนูนะคะ ก็เป็นการดูแบบกว้างๆนะคะ เป็นการดูแบบ ความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้า ฟังแล้วนะคะ อาจจะ ดีหรือไม่ดีก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นการตีไพ่ดูแบบโดยรวมนะคะ เป็นการดูแบบกว้างๆ อาจจะไม่ได้ตรงกับคนทุกๆคน แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ได้ร่วมบุญกันนะคะ ถ้าเป็นมีสิ่งที่ดีเราก็เก็บเอาไว้นะคะ เป็น เขาเรียกว่า positive thinking นะคะ พลังงานที่ดีก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา แล้วก็วันนี้จบแล้วนะคะ ใครมีหัวข้ออะไรก็ขอมาใหม่ได้นะคะ หัวข้อนี้หงก็ไม่ค่อยได้ทำ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆนะคะ ขอเข้ามาเยอะก็เลยทำให้นะคะ ลองดูแล้วกันนะ ปกติหงจะไม่ค่อย ทำหัวข้ออะไรแบบนี้ แต่ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อยากจะดูว่าไพ่บอกว่าอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ